ที่ดินรูปแปลงสีสวยเจ้าของให้ผ่อนได้ 3 ปีหรือว่า 36 งวด เป็นที่ดินที่ถือว่าวิวเขาสวยมากๆ ชัดมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะโอ้ผ่านมาแถวนี้แล้ว พาทุกคนนะคะมาอัปเดตชมที่ดินแปลงนี้สักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้ที่โอเข้ามาเนี่ยเป็นที่ดินที่ถือว่าวิวเขาสวยมากๆ ชัดมากๆเลยนะ ที่ดินแปลงนั้นก็คืออยู่ด้านหลังโอตรงนี้ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่ดินเนื้อที่ไม่เยอะมาก แต่สิ่งสำคัญคือเจ้าของให้ผ่อนได้นานสูงสุดนะคะ 3 ปีหรือว่า 36 งวดนั่นเองถือว่านานมากๆเลย ใครก็ได้รีบมาดูมาจองเป็นเจ้าของเลย ที่ดินรูปแปลงสีสวยหน้ากว้างติดถนน 17 เมตร ความลึก 41 เมตรนะคะ เป็นที่ดินที่หน้าน้ำหลังเขาเลยวิวเขาสวยมาก แล้วก็ล้อมไปด้วยวิวทุ่งนานะคะ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วเจ้าของขอไว้ให้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาดูเลย ตรงนี้นะคะเจ้าของขายในราคาตารางวาละ 5,500 บาท หรือว่าเหมายกแปลงก็จะเป็นเงิน 693,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยอย่างที่โอเกริ่นบอกมานะคะว่าที่ดินแปลงนี้เจ้าของให้ผ่อนได้นานนะคะ ตอนนี้ถ้าสนใจนะคะ ไม่ต้องใช้เงินก้อนใช้เงินเยอะนะคะวางเงินดาวน์เพียงแค่ 100,000 บาทพร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยนะคะ และให้ผ่อนขั้นต่ำเดือนละ 8,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ยฟรีดอกเบี้ยฟรีค่าโอนฟรีทุกฟรีเลยนะขอฟงขอไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากวัดสบกเขียวเพียงแค่ 1.6 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากแยกศรีนาวาประมาณ 6 กิโลเมตร ห่างจากแยกสามสาวประมาณ 13 กิโลเมตรนะคะ เป็นที่ดินที่ถือว่าสวยมากๆเลยและที่สำคัญคือเราไม่ต้องใช้เงินก้อนด้วยพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ รูปแปลงสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้เดี๋ยวพาชมกันตามมากันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือถนนสาธารณประโยชน์กว้าง 8 เมตรเลยนะ ถือว่ากว้างมากๆเลย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ด้านหน้านะคะ มีสระน้ำบ่อน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยวิวสวยบรรยากาศดีร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยนะคะนี่ บ่อน้ำเป็นบ่อน้ำของชาวบ้านเขานะ แต่ว่าทำให้เราเนี่ยร่มรื่นเย็นสบายนะคะ เป็นที่ดินที่สามารถขับรถเข้าออกวนได้หลายทางมากๆ เราจะมาจากทางวัดสบกเขียวนะคะ ห่างกัน 1.6 กิโลเมตร หรือว่าเราจะมาจากทาง CJ ศรีนาวาก็ได้ห่างกันก็ประมาณ 2 กิโลได้นี่ มีถนนเลียบคลองนะคะ ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรนะคะ ทุกคน ส่วนที่ดินของเรานะคะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตรนะคะ ที่ดินอยู่ตรงนี้นี่ ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะคะ ประมาณ 17 เมตร ความลึก 41 เมตร รวมแล้วอยู่ในเนื้อที่ 126 ตารางวานะคะเจ้าของขายในราคาตารางวาละ 5,500 บาท รวมเป็นเงินเหมายกแปลงนะคะ 693,000 บาทนี่เลย ซื้อวันนี้ไม่ต้องใช้เงินก้อนนะคะ ใช้เงินดาวน์ 100,000 บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยนี่ วิวสวยๆนะคะ วันนี้เข้ามาเพราะว่านะคะ ฝนฟ้าอากาศบรรยากาศเปิดใจเปิดต้อนรับวิวมากๆเลยนะคะ นี่คือวิวเขาที่อยู่ด้านหลังที่ของเรา แล้วก็จะเป็นวิวทุ่งนา รวมๆแล้วบรรยากาศสุดฟินเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะจ๊ะทุกคนเจ้าของขอไว้ให้แล้วนี่ สนใจนะคะ รีบมาดูมาจองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ได้เลยมีเพียงแปลงเดียวเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีทำเลทองมากๆนะคะ เราซื้อไว้นะคะ เพื่ออยู่อาศัยซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรือว่าซื้อทิ้งไว้ก่อนผ่อนสบายๆขั้นต่ำเดือนละ 8,000 บาทเจ้าของให้เวลา ยืดยาวนานสูงสุด 3 ปีหรือ 36 งวดก็ถือว่านานมากๆเลยนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะ อัปเดตที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยสนใจรีบมาดูมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศล้อมรอบตรงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะ ระหว่างทางที่เข้ามา อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะย้อนแสงตรงนี้เห็นไหม ลาไปก่อนค่ะ
โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญคือเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ